เผยอาการล่าสุด วิษณุเผยอาการล่าสุดทักษิณยันยื่นขออภัยโทษได้ทันทีแม้อยู่โรงพยาบาล เมื่อวันที่ 25 สิงหาคมที่ทำเนียบรัฐบาล นายวิษณุเครืองาม รองนายกรัฐมนตรีให้สัมภาษณ์ถึงข้อสงสัย ในการเข้าพักรักษาตัวของนายทักษิณ ชินวัตรอดีตนายกรัฐมนตรี ในโรงพยาบาลตำรวจ จะมีกำหนดกรอบเวลาหรือไม่ว่าต้องฟังความเห็นจากคณะแพทย์ เท่าที่ได้รับคำยืนยันคือนายทักษิณรักษาตัวที่โรงพยาบาลตำรวจ ส่วนอาการยังทรงตัวซึ่งเป็นเรื่องธรรมดาและตนเข้าใจว่าเป็นเรื่องของสุขภาพจิตที่ส่งผลกระทบต่อร่างกาย เคยมีรัฐมนตรี2คนแต่ไม่ขอบอกว่าเป็นใครมาพูดติดตลกให้ฟังว่าสมัยคณะรักษาความสงบแห่งชาติ คสช.ยึดอำนาจและถูกคุมตัวไว้จากเดิมที่อยู่บ้านอยู่คอนโดสบายมีสระว่ายน้ำพอถูกควบคุมตัวความดันพุ่งสูงถึง 200 จึงต้องเห็นใจเพราะมีความเป็นไปได้คนที่อยู่สุขสบายอยู่บ้านได้ออกกำลังกายเมื่อไม่ได้ทำสิ่งเหล่านั้นย่อมเกิดผลกระทบได้ผู้สื่อข่าวถามว่านายทักษิณสามารถย้ายไปรักษาตัวที่โรงพยาบาลเอกชนได้หรือไม่นายวิษณุกล่าวว่าไม่ควรและยังไม่เห็นมีเหตุผลที่ควรการย้ายตัวจากโรงพยาบาลราชทัณฑ์มาอยู่ที่โรงพยาบาลตำรวจเพราะโรงพยาบาลราชทัณฑ์ไม่มีแพทย์เชี่ยวชาญเฉพาะทางแต่โรงพยาบาลตำรวจมีแพทย์เฉพาะทางนอกจากนั้นราชทัณฑ์สามารถจัดกำลังเจ้าหน้าที่4คนเข้าไปดูแลและมีกำลังตำรวจเข้าไปเสริมสลับเวรทำหน้าที่ได้อีกทั้งโรงพยาบาลทั้งสองได้ทำ MOU ในการส่งต่อผู้ป่วยมากว่า 30 ปีหากจะย้ายไปโรงพยาบาลอื่นอย่าว่าแต่โรงพยาบาลเอกชนถึงจะเป็นโรงพยาบาลของรัฐก็ยังไม่เห็นเหตุผลที่จะไปตรงนั้นเมื่อถามว่าขณะที่นายทักษิณรักษาตัวอยู่ในโรงพยาบาลตำรวจสามารถยื่นเรื่องขอพระราชทานอภัยโทษได้หรือไม่นายวิษณุกล่าวว่ายื่นได้เพราะถือว่าอยู่ในความดูแลของกรมราชทัณฑ์ถามย้ำในการยื่นขอพระราชทานอภัยโทษจะแยกคดีหรือนับรวมทุกคดีมีโทษจำคุกรวม 8 ปีนายวิษณุกล่าวว่ายื่นได้เลยส่วนจะพระราชทานอภัยโทษในคดีใดหรือรวมทุกคดีขึ้นอยู่กับพระราชอำนาจตามรัฐธรรมนูญในการพระราชทานอภัยโทษตัวอย่างสมัยรัฐบาลนายอนันต์ปัญญารชุนเคยมีคำสั่งไล่ออกผู้พิพากษา 13 คนหนึ่งในนั้นมีนายประมาณ ชันซื่ออดีตประธานศาลฎีกาที่ถูกดำเนินการทางวินัยด้วยต่อมานายประมาณได้ขอรับพระราชทานอภัยโทษและได้รับพระราชทานอภัยโทษซึ่งไม่มีใครคิดว่าผู้ที่ถูกดำเนินการทางวินัยจะได้รับพระราชทานอภัยโทษด้วย